สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ คุณแม่บีมนะคะ อันนี้น้องบูด้าค่ะ ก็จะมารีวิวนะคะ ตัวที่บูด้าทานนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลย DHA นะคะ ของ Auswelllife นะคะ กับตัวนี้นะคะนมเม็ด นมเม็ดนะคะ คอลสตุมนะคะ ของ Auswelllife เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องบูด้าจะมากินให้ดูนะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเช้าอุ๊ยอันนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นมื้อเช้านะคะ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ มื้อที่สำคัญคืออาหารนั่นแน่หัวเราะชอบนะคะ ร่างกายเรานะคะจะนำอาหารนะคะ ในมื้อเช้าไปบำรุงสมอง ดังนั้นนะคะเราจะให้ น้องทานนะคะ ตอนเช้าเลยอ่ะโอ้อยากกินอยากกินโอ้โอ้ทูจ้าก่อนจ้าทูจ้าก่อนจ้าอ่ะลูกอ่ะ บูด้าชอบกินมากเลยนะคะ นี่น้องก็จะกินแบบนี้ใส่ปากแล้วก็เคี้ยวอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะอร่อยนะคะ ทานง่ายนะคะ ไม่คาวนะคะ คุณแม่หลายท่านถามมานะคะ ว่ากินง่ายไหมเพราะว่าเขารู้นะคะว่าตัวนี้มันมีประโยชน์ในการบำรุงสมองนะคะ เด็กก็จะชอบนี่นะคะ ดู YouTube นะคะ น้องก็จะแบบว่าติดนะคะ ดู YouTube ทั้งวันเลยดังนั้นนะคะ แล้วก็ต้องบำรุงสายตาน้องด้วยนะคะ พัฒนาการของลูกเรานะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ อยากให้ลูกฉลาดนะคะ ต้องบำรุงนะคะ สมองด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ DHA นะคะของ Auswelllife นะคะ ตัวนี้ดีกว่า DHA ของแบรนด์อื่นยังไง เพราะว่าเขาสกัดมาจากสาหร่ายนะคะ ถ้าลูกเราแพ้อาหารทะเลนะคะ ก็ทานได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ แถมมีประโยชน์มากๆอีกต่างหากอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่คุณแม่ให้น้องทานก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นนมเม็ดคอลลาสตุมนะคะ เขาดีนะคะ คือช่วยเกี่ยวกับภูมิต้านทานนะคะ เหมาะสำหรับ เด็กที่ป่วยง่าย หรือเราอยากจะสร้างภูมิต้านทานไม่ให้ลูกเราป่วยง่ายนะคะ แล้วก็เด็กที่ตัวเล็กนะคะ ทานน้อยนะคะ อยากบำรุงกระดูกฟันให้ลูกนะคะ หรืออยากให้ลูกเราตัวสูงนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ คุณแม่ให้น้องบูด้าทานนะคะ วันละประมาณ2 เม็ดถึง 3 เม็ดนะคะ เพราะว่าน้อง1 ขวบ 3 เดือนนะคะ น้องชอบทานมากอ่ะเดี๋ยวบูด้าทานให้ดู ตัวนี้นะคะจะแตกต่างจากนมเม็ดทั่วไปนะคะ เพราะว่าเขามาจากหัวนมเหลืองนะคะ จากแม่วัวหลังคลอดนะคะ24 ถึง 48 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นนะคะ นมตัวนี้นะคะจะให้ภูมิต้านทานที่สูงมากเลยนะคะ หรือบูด้าเนี่ยก่อนหน้านี้จะมีปัญหานะคะ คือเวลายุงกัดเนี่ยน้องจะแบบว่าเหมือนน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ ก็จะคันแล้วก็เกานะคะ เป็นแผลที่ขาเยอะมาก ตั้งแต่ทานตัวนี้มานะคะ คือแบบน้องไม่เป็นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ สุขภาพน้องบูด้าดีมากเลยนะคะ ไม่ค่อยป่วยนะคะ นี่ค่ะนมเม็ดลักษณะเป็นประมาณนี้ บูด้ากินลูก มามัมกินหมดยังอ้ำก็จะเคี้ยวๆไปเรื่อยๆนะคะ รสชาติอร่อยมาก คุณแม่ก็ทานได้นะคะ ก็ทานเล่นได้รสชาติอร่อย คุณแม่ก็ทานไปเลย เคี้ยวเพลินๆไปกินได้เป็นวันเป็น10 เม็ดก็กินได้นะคะ เพราะตัวนี้เขาช่วยเรื่องภูมิต้านทาน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ก็มาแนะนำสิ่งดีๆนะคะ รักลูกนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้ลูกทานด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบูด้าบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายส่งจุ๊บ จุ๊บเอายิ้มหวานยิ้มหวาน รักลูกนะคะอย่าลืมนะคะให้ลูกทานนะคะนี่ค่ะอะไรดีแม่ก็ว่าดีนะคะแนะนำบอกต่อจ้าบ๊ายบาย